คู่ดึกสุดครับของไทยลีกในเกม วันเสาร์นี้นะครับสิงห์เชียงรายกับอุทัยธานี จังหวะนี้วัฒนาภายนุ่มตามบล็อกบอลปิ้นกลับมาพลิกได้ไหมทิ้งตัวยิงโอ้โหนึกว่า 1-0 ว่าเชียงราย ให้มาเวเดเชอร์ลองไหมไม่ลองครับไอตัวเติม จังหวะนี้ยิงโอ้โหแบ็คขวาเจเบเลสฟอร์ดแล้วเติมขึ้นมา เบิร์นจังหวะเดียวมาสวยด้วย ไม่ต้องจับนะครับซัดเลยโอ้โหยิง ว่าอิวคัสที่ลงมา ธนวัฒน์เปิดลูกนี้อ้าวกลายเป็นดีครับบอลมา ไหลต่อมาตัดเข้าซ้ายยิงเลยเจรตาเอา 1-0 นะครับโอ้โห เป็นอีซิเป็นนะอีซิวอร์นะครับ
แต่บอลที่ต่อมาตรงนี้โอ้โหยิงเฉียบ
เบเลสฟอร์ด เล่นกับลูคัสพลิกมาได้แล้วก็จะยกเข้าไปโดนหวังอ้าวเบเลสฟอร์ดเปิดยัดเข้ามาโอ้โหเข้าซองกับพิลักครับ เซซ่าครับย้อนมาลูกนี้ยกกลับมาเซซ่าโอ้โหเราจะขึ้นด้วยมาวิเว่ครับโอ้โหมา ผู้สินเป่าหมดเวลาเลยครับโอ้โหเกมที่ สิงห์เชียงรายสเตเดียมครับเจ้าบ้านครับเก็บ3คะแนนได้ครับ